ในส่วนของรถแข่งเรานะครับเที่ยวนี้ก็ยังเป็น KLX 230 นะครับ ซึ่งก็ปรับ ในส่วนของ part อะไหล่ให้มันเข้ากับสภาพเส้นทางนะครับ ซึ่ง ระยะนี้มันเป็นฤดูฝนนะครับ แล้วก็มีฝนตกบ่อยนะครับ ฉะนั้นเนี่ยมันจะมีบางส่วนที่เราปรับใช้นะครับ หลักๆเลยก็คือยางนะครับ มาดูกันครับ ยางเป็นยางไมตัสนะครับ เป็นไมตัส ที่เราใช้ตอนนี้ เดิมทีเราใช้เป็น Terraforce medium hard นะครับ แต่ตอนนี้ด้วยความที่ฝนมันตกบ่อยนะครับ สนามนี้เรามาพิเศษครับ เรามากับ Terraforce ที่เป็น soft medium นะครับ soft medium ก็คือสำหรับพื้นที่ จะเป็นพื้นนุ่ม พื้นทรายหรือโคลนนั่นเองนะครับ ก็เลือกใช้ให้มันเข้ากับสภาพ เส้นทางนั่นเองนะครับ ดอกก็จะแตกต่างกันนะ ดอกเขาจะห่างนะครับ ระยะแถวจะห่าง แล้วก็ตัวลายดอกข้างหน้าเนี่ย เขาก็จะเล็กกว่าตัวที่เป็น hard medium นะครับ แล้วก็หน้านี้ออกจะแคบกว่านิดนึงด้วย นะครับ ด้านข้างนี่ห่างชัดๆเลยนะครับ เอาไว้สลัดโคลนนะครับ อันนี้คือในส่วนของยางหน้า เดี๋ยวมาดูในส่วนของยางหลังครับ ยางหลังก็จะเป็นเบอร์100/100นะครับ ที่ผมยังเลือกใช้อยู่นะ คือไม่อยากจะให้เป็นภาระกับเครื่องยนต์มากนะครับ นี่สังเกตดูนะ มันจะเป็นรหัส SM นะครับ ตีลังกาหน่อยนะ SM ก็คือ Soft Medium นะครับ ตัวเนี้ยผมเลือกใช้สำหรับพื้นที่มันออกจะนิ่มเป็นโคลนเป็นทรายนะครับ ก็จะมีลายดอกที่มันเป็นแนวนี่ถ้าสังเกตดูนะ ไอตัวแถวของดอกยางเนี่ย มันก็จะโค้งลงมานะครับ เป็นเอาไว้เหมือนเป็น แนวของดอกยางเอาไว้สำหรับ ขุดตักนะครับเนี่ยมันจะโค้งเยอะหน่อยนะครับ เป็นบ้างเป็นบ้างต่ำลงมาอย่างนี้นะครับ นี่คือคุณสมบัติของยางที่เราต้องเลือกใช้ให้มันเหมาะกับเส้นทางนะครับ ในส่วนอื่นก็ยังคงเดิมนะครับ น้ำมันเครื่องก็จะใช้เป็น MMC Lubricant นะครับ ใช้เป็นสนาม 2 แล้วที่นี่นะครับท่อก็เป็นสูตรพิเศษของ KSL เองนะครับ สั่งตีโดยเฉพาะใครสนใจสอบถามรายละเอียดมาได้นะครับ กันสะเทือนนะครับจากเทคนิค Suspension นะครับ ดุมล้อของ G Pro ครับ เช่นเดียวกับกระเดื่องหลังนะครับ กระเดื่องหลัง G Pro แล้วก็ โช้คอัพหลังก็จะเป็น จากเทคนิคไทยแลนด์เช่นเดียวกันนะครับ จากเทคนิคเอเชียเขาเปลี่ยนเป็นเทคนิคไทยแลนด์แล้วเนาะ ผ้าเบาะครับกัตนะครับกันลื่นแล้วก็สติกเกอร์นะครับกราฟิกสติกเกอร์นี่ก็จะเป็นของ Dust Graphic นะครับ ตัวกันแข้งนะครับเป็นของ Enlight นะครับ จะอุ้มเต็มเครื่องเลย นะครับ แล้วก็ ตัวบูชรองเกียร์นะครับ เราใช้เป็นอลูมิเนียมแล้วนะครับ ตัวนี้ใช้ดีมากนะครับ นุ่มลื่นนะครับ ใครสนใจก็ทักทายมาได้ แล้วก็โซ่ DID ครับ สเตอร์ เป็นของ Super Sprock นะครับ และที่สำคัญคือเบรกครับผ้าเบรกเป็นของ Revotech นะครับ เดี๋ยวมาดูโช้คหลังนี่จะชัดนะครับ TGR โดย เทคนิค Thailand ครับ มาดูกันอีกคันหนึ่งนะครับคันนี้เป็นของน้องบอลนะครับ น้องบอลเป็นคนขี่คันนี้นะ ก็จะมีในเรื่องของการสะเทือนนะครับที่เป็นของค่าย K100 นะครับ K100 Suspension นะครับก็เป็นเทคโนโลยีและ การ modify โดยคนไทยนะครับ ก็ผลงานถือว่าดีเลยทีเดียวนะครับต้องการเสริมประสิทธิภาพช่วงล่าง นะครับคุยกันได้เลยนะครับ K100 คันนี้เนี่ยจัดมาทั้งชุดหน้านะครับซึ่งโมไซในไปแล้วนะครับแล้วก็โช้คอัพหลังนะครับโช้คอัพหลังก็เป็นของ K100 เช่นเดียวกันนะครับ ก็ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพนะการรองรับให้มันแข็งแรงแน่นขึ้นนะครับ มากกว่าของเดิมนะเพราะว่าของเดิมนี้ออกจะย้อยๆหน่อยนะครับวงล้อเป็นโยโกซูเปอร์เซเว่นนะครับยางไมตัสเช่นเดียวกันแล้วก็ผ้าเบรกนะครับก็จะเป็นของ Revotech ครับ น้ำมันเครื่อง MMC แน่นอนนะครับมาดูผ้าเบรก Revotech นะครับ สีทองนะครับตาโลโก้แบบนี้ Revotech แน่นอนครับ
1,790 นะครับ790 บาทนะครับผม ไประวังเลยผมเยอะกว่านี้ครับผม